สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเบิดสุขุสุคนเลย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง มาในยามค่ำคืนกับ ลูกเขยเนาะ นะ หันหน้ามาแน่
สวัสดีพี่น้อง เลี้ยงตั๊กแตน
จักสิได้จักโต พากันมายังตั๊กแตนตาม ต่อเพืองเนาะ ต่อเพืองที่เพิ่นได้ตัดกกเข่าไปแล้วหั่นแหละพี่น้อง เห็นเขาว่าว่าเยื่องได้นะแต่มือมาหมัดเข่ามันน่ะก็ได้นะ มันเบิดเข่าหรือว่ามันไต่ สิได้อยู่บ่มึงเอ้ยมีน้ำนะ มันมีน้ำ เสียงเขียดห้องแอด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  มีน้ำได้ เสียงเพิ่นปั่นเข่าพี่น้อง เพิ่นปั่นเข่าเนาะ คัดของอย่างดี สิได้ยังเด้มัน บ่ได้ก็เมื่อ มานี่ถือว่าไกลพอสมควรนะพี่น้อง บักไกล
ยังเลย
จ้ะ บ่เคยยิงตั๊กแตนในเตาเพือง บ่เคยยิงตั๊กแตนในเตาฟางนะ แต่คนพูดคนเยืองก็หลายเพื่อ พวกคนเยืองพวก ทางนั้นก็มี แต่ว่าเราที่บ่เคยเยือง มันสิอยู่แบบใด เขาเยืองให้ล่ะ ให้ที่เขาเจ้าเกาะขึ้นใหม่บ่ แม่นมีตั๊กแตนจักโตบ่ เมื่อมัดเข่ามันยังบ่ก็หลายเนี่ยตั๊กแตน ทั้งตั๊กแตนแมงมันเต้นผึกผักผึกผัก เก็บได้น้อยหนึ่ง นี่จ้ะ ดูสิ ดูสิฮะ ตั๊กแตน น้อย อันนี้ค่ะบ่ อืมพี่น้อง แมงมัน เอา ได้บ่ได้ แมงมัน สิได้จักโตเด้ มาหาอาหารพี่น้อง เต็มใส่ เห็นมี
มันก็เงียบเงียบเลยนะ
โอ้ เยี่ยมข้อมือเลย เกี่ยวข้าวยังมีเวลา ฮะ จักอิหยัง บ่ ข่อยบ่เห็น เห็นอยู่ติ
มันโต
เขาถือไพ่นะได้ ข่อยคิดว่าไพ่เขาจะตั้งเงียน ข่อยคิดว่า
พอมันก็ออกแล้วนี่
ข่อยคิดว่าไฟอัน โซลาร์เซลล์ตั้งไว้ ที่ได้ได้ เขาใส่ไฟโซลาร์เซลล์ส่องเอา
นี่มันอยู่ นี่มันอยู่
ใช่
บอกแล้ว
อันน่ะ
เดียว
กูเห็นกะ ตัวเดียว ตั๊กแตน
มันก็ออกมาเลย
อ้าว ของดีเขาไปถิ่มอยู่นา ถือแต่ของตัวบ่ดีนี่แหละ เอามือได้นะ ตั๊กแตนน้อยพี่น้อง เสียงเขียด <laughs> คือเห็ดนาปีแล้วแงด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  เสียงเขียดอันนะคะแอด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  แมงมันก็บ่เห็น สิเห็นได้ไง ไม่ใช่ เขาว่า ใส่โซลาร์เซลล์ เยือง
มันตกไม่ฝนฝนตกเนี่ยมันขึ้นนะ
หืม
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นนอนเชิงนะมันฝนตก
ฝนตกมันขึ้นนอน มีตัวหนึ่ง เห็นอีกอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เฮ้ยอยู่นี่สองตัว กำบุดสอง ได้ไม่ได้บอกเลย
กินดักมัน
ได้บ่ ยาย ยาย
นี่จะ
ได้อยู่บ่
หักลงมาเลย
หากลงมานะ ข้อยก็คิดว่าไพ่โซลาร์เซลล์เขาตั้งเมียน
มันยังกูมือว่าไงบ่ อืม พอแล้ว หมดแล้วจ้ะ
ฮะ
หมดแล้วก็เนาะ
โอ้ยเยื่องหักเยื่องช่องมือชื่อน่ะ
อืม
เออ
มีคนอยู่คนไปคิด
แม่นความ
โอ้ยเยื่องขึ้นหน้าพระวัด มาโลดเธอนี่หรอก
เป็นตั๊กแตนเขียวพี่น้อง น้อยแบบนี้เนาะ มันสิจับง่ายกว่ากลางเว็นพี่น้อง กลางคืนแบบนี้เนาะ พี่น้อง แต่ว่าตัวมันน้อย เสียงสงัดพี่น้อง คือ คิดเห็นตอนที่สาวแมงปออ่า ไปนอนนา วังหันเลยเนาะ ไปนอนนาที่ไปเสาเฮ็ดนาเขาพี่น้อง เสียงรถปั่นเพิ่นก็ดังบึมบึมบึม เสียงเพิ่นปั่นข้าว บ่ค่อยเห็นพี่น้อง เฮิงๆจังเห็นตัวหนึ่งเนาะ ทั้งเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเด้อพี่น้อง ฟังแล้วแล้วแล้วก็คิดฮอด บรรยากาศ เขียด เขียดพี่น้อง เขียดนี่ เดินเดินไป มันมีน้ำ น้ำคำเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเขาที่เพิ่นหว่าน คือสิบ่มี นี่เขียด เห็นบ่พี่น้องแต่ว่า นางหัวเพิ่นเลิก เขียด นี่ นางหัวเพิ่นเลิกพี่น้อง เฮาบ่เอาเนาะ ตัวเดียว หลายตัวคืออยู่ <laughs> แต่นี่มันตัวเดียว เห็นอยู่บ่ ฮะ
เห็นแล้วไปเบิ่งเห็นกันหมด อ่ะโอ้
ออกอะไรได้ค่ะ
ถุงยางวะอ่ะ ว่า มายาง
เห็นเห็นเห็น
ครับ
ใส่ของ
ตกละอยู่ถึง
เทิงค่ะ
ถึงที่
เออเลาะลงไปดูทางนาที่ ติดกับนาอา หึงหึงจังเห็นโตนึง แมงมันบ่ค่อยเห็น ลงไปอย่างในน้ำ แต่มันเขียวเลย คือสิมีเนาะ ดูสิ ตั้งแต่เยื่องมาเห็นตั๊กแตนอันนี้เนาะตั๊กแตนหมู อัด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 ฮะ บุ บุลงได้ในน้ำ ยันปี ตัวน้อยๆ เอาสะดัก แต่ว่ามันเขียวนะ
เออเห็นแล้ว ข้าวก็เห็นไม่เห็นมีฝน
เออเออ
ตีตะเกาเออปีนอะไรละปีนี้มัน
ปอน้ำคำนี่ได้
โอ้ยตึงลายได้
อืม ปิงลายนี่ตัวนี้ เขาบอกกล้า บางคนยวงตีลงไปเอา ตัวเดียวปิงคงจะไม่จับหรอกเนาะ ย่านคือกันได้พี่น้อง อืม ลี่อีก นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง คิดฮอดคืนนอนนาจังเลย สอนเสียงจะเด้ อัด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  ตั้งกระตูบน้อยกลางนาพี่น้อง แต่แท้นี้เขานอนนากันเบิดทุกคนเนาะ ทางนั้นก็เที่ยงเที่ยง นอนพังเสียงกบเสียงเขียดห้อง อัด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  หอยก็มีพี่น้องหอยเชอรี่ แน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำคำ แบบนี้หอยชอบ ขี่รถมาเย็นไว้ไว้ นี่แน่ นี่พี่น้อง สวย อุ๊ยตัวนี้ก็มีนี่ เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ เริ่มเลยได้สามตัว วัดถามหายเลยดิ ขี่รถมาเมื่อกี้บ่มีใส่เสื้อแขนยาว พ้นทำท่าที่ตกแต่กลับบ่ตกพี่น้อง ตอนแรกสากไพ่ว่าจะเป็นเยื่องอึ่งและ สุดท้ายเป็นเยื่องอึ่ง เห็นอยู่บ่
ขึ้นเลย จริง
แมงมา จุ้ย ได้หลายบ่หลายกะถ้าไปลุ้นนำกันนะพี่น้อง อย่าลืมเบิ่ง จนจบเด้อพี่น้องสิได้ฮู้ว่าหลายหรือน้อยเนาะ มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน แปลกบ่มีแมงมันเลย ฮั่น อุ๊ย อุ๊ย ได้อยู่บ่เออได้ แปลกพี่น้องบ่มีแมงมัน บัดมือมาหมัดหา แมงมันหลายหลาย แต่ผึกผึก แต่มันเยื่องกลางคืนแบบสิบ่มีแมงมัน แปลกมากแม่ ยังไม่เขาดัง เห็นเลยพี่น้องตัวบักใหญ่ ตั๊กแตนโม ตั๊กแตนโมจ้านี่ เห็นบอ <laughs> ได้ตัวนี้ตัวแรก ตัวแรก ที่มันมีปีกพี่น้อง เห็นบ่อนละโตอุ้ย ตั๊กแตนก็ได้ อุ้ย นี่ เห็นว่าพี่น้อง แมงมันจ้านี่ ป๊อดตั้งแต่เยื่องมากเห็นตัวเดียว โอ้ยเขาเพิ่นบ่เต้นก็บ่เห็นพี่น้อง เพิ่นบ่เต้นก็บ่เห็นได้นี่ เฮ้ย เขาเยื่องทุกมื้อเนาะมันเลยบ่ค่อยมี ยายน่ะเราว่าโอ้ยเยื่องสองสามมื้ออะ ไผๆก็เยื่อง มันเลยไม่ค่อยมีเลย คือสิเบิดเลยเนาะพี่น้อง เขาก็อยากกินคือเราอยากกินนั่นแหละเนาะ ก็เป็นได้พระเอกค่ะมันปอได้บ่ได้บ่จักเลย เฮิงเฮิงเห็นโตหนึ่งนี่ จังได
บ่เห็นท่าน
จังไดจ้ะ
เขายังได้จับนี่
ได้บ่ ได้น้อยหนึ่ง นี่เป็นตัวที่สองจ้านี่ นี่พี่น้อง ตอนนี้มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน แมงมันแมงมันแมงมัน อืม อืม อืมได้หลายได้หน่อยนี่ โอ้ย นิดเดียวพี่น้อง นี่หน่อยหนึ่ง ได้นิดเดียวจ้า อืม น้อยเดียว นะ เขาเยื่อง เอาเบิดแล้วมือทำอิฐที่ไปหา หลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเยื่องสองมือเลย เบิด ไม่มี มีแต่กระแตกระแตนตัวน้อยๆ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพาจากอยากนอนแห้งแห้งตอนนี้ <laughs> เมื่อย ไปพี่น้องรับฟันดีเด้อไปก่อนบ๊ายบาย